ขอเสียงกรี๊ดให้กับสี่หนุ่มหน่อยค่ะ
Music มา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
พอแล้วเธอ พอเธอ
โอเค ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสี่ท่านด้วยค่ะ
สุดยอด
น่ารักน่ารักมากๆน่ารักมากๆเขาบอกว่าไม่อยากไม่อยากเห็นแค่นี้ อยากเห็นพระนางของเราเต้นด้วย
ข้างหน้าด้วยไหมข้างหน้าด้วยไหม โอเคโอเคงั้นเอางี้ออกมาให้หมดเลย
ออกมาให้หมดเลยออกมาให้หมดเลย
ขอเชิญด้วยนะครับพระนางด้านหน้านะครับคุณพี่พี่น้องด้านหลังนะครับออกมาให้หมดเลย
ด้านหลังด้วยไอโกะค่ะ
อีกทีอีกที
ไอโกะอย่าให้เสียชื่อค่ะ
ไอโกะอยู่ข้างหลังเป็น backup ดีกว่า
ไอโกะอย่าให้เสียชื่อค่ะเชิญไอโกะ
อย่าเลยไอโกะออกไปเดี๋ยวคนอื่นจะด่า
ไอโกะมานี่
ไอโกะ
ต้องใช้กำลังต้องใช้กำลังตลอด
ไอโกะ เธอตัวแสบที่สุดที่ญี่ปุ่นนะ อย่าให้เราแฉ
มาครับทาโร่ครับทาโร่ครับเชิญครับมาเชิญด้วย
มาให้หมดเลย
เชิญครับเชิญด้วยนะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ขอ music ค่ะ
ว่า อย่าให้น้อยอย่าให้น้อยวัยรุ่นอย่าให้น้อยวัยรุ่น
เฮ้ยขอเพลงขอเพลงตะกี้ได้ไหม
พี่พี่ครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนเพลงครับ
เพลงนี้
เพลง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 ไม่ได้ครับอันนี้สามชาไป ต้องเพลงตะกี้
ว่า ใส่แต้มใส่แต้มใส่แต้ม คนแรกครับขอเชิญคุณริวโอริสกะครับผม คนต่อไปครับขอเชิญคุณฟางครับผม มาขอเชิญฮาเคชิโอนิสึกะ เปลี่ยนเป็นสาวๆว่า
รักน้องจริง
น่ารักรักต่อมาครับญาญ่าอุรัสยา
มายูมิมายูมิ
ต่อมาครับคุณกองยูจิครับผมมาให้กองยูจิครับผม
เฮ้ยเชฟปัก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  รีบมาสู้ไอโกไอโก ไอโก โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยาวไปยาวไป
วันนี้เชิญออกแล้วต้องเชิญเข้าด้วยพอแล้ว ต่อมาครับทาโร่มาทาโร่
ไม่เบาไม่เบา
ตัวจี๊ดตัวจี๊ดมาเลยครับมาเลยฮะตัวจี๊ดคุณป๊อปครับผมมา
ของจริงคนจริง พี่ป๊อปเลย โอ้โหไปจริง
โอเค
คุณป๊อปครับเชิญครับ โอ้โห
โอ้โหผิวโอ้โหเอวเอวเหรอนั่นโอ้โห
ตัวอย่างตัวอย่างของน้องก้าวครับครับอาคีโก
โอเคนะขอเสียง
สุดยอด
ให้กับทุกท่าน
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
จัด
โอเคโอเคโอเคขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ยสนุกสนานมากสนุกสนานมาก ตายแล้ว เอาละค่ะ พี่เดี่ยวคะ
ครับผม
ขากางเกงใช้ได้อยู่ปะคะ
ใช้ได้แต่เป้าใช้ไม่ได้นะครับผมโอเคโอเคแต่เป้าไม่โอเค
สนุกสนานมากๆเลยทีเดียวนะโอ้โหเนี่ยนี่คือทั้งหมดนะคะความสนุกสนานไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังด้วย
นะครับผม
นะคะ แต่ละคนก็ทุ่มเทมากๆเลย แต่ว่าความสนุก